สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้นักเรียนชั้นม.ปลายนะครับก็อยู่กับครูนะครับอาจารย์พนุพลโสมูลนะครับวันนี้นักเรียนนะครับก็ยังอยู่กับสาระที่4นะครับของวิชาสังคมศึกษานะครับก็คือประวัติศาสตร์นะครับวันนี้ก็จะว่าด้วยเรื่องของประวัติศาสตร์สากลนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับก็คืออารยธรรมของโลกยุคโบราณนะครับประเด็นที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการติดต่อระหว่างโลกตะวันออกและโลกตะวันตกนะครับ ซึ่งแน่นอนที่สุดมีสาระสำคัญที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องไปดูกันก่อนนะครับว่าคลิปนี้นะครับชั่วโมงนี้นะครับเกี่ยวข้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดใดนะฮะ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดนะครับก็คือมาตรฐานการเรียนรู้ที่4.2 ฮะคือเข้าใจพัฒนาการของมนุษยชาตินะครับจากอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับในด้านของความสัมพันธ์และการเปลี่ยนแปลงของเหตุการณ์อย่างต่อเนื่องนะครับรวมไปถึงตระหนักถึงความสำคัญและความสามารถวิเคราะห์ผลกระทบที่เกิดขึ้นได้นะครับตัวชี้วัดนะครับก็คือการวิเคราะห์อิทธิพลของอารยธรรมโบราณนะครับและการติดต่อระหว่างโลกตะวันออกกับโลกตะวันตกที่มีผลต่อพัฒนาการและการเปลี่ยนแปลงของโลกนั่นเองครับ วันนี้เรียนแล้วจะรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับก็ต้องผ่านจุดประสงค์การเรียนรู้เลยครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับวันนี้มี3ข้อด้วยกันนะครับข้อแรกนะครับก็คือการอธิบายเกี่ยวกับความสำคัญของการติดต่อระหว่างโลกตะวันออกกับโลกตะวันตกได้นะครับแล้วก็วิเคราะห์ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลให้เกิดการติดต่อระหว่างโลกตะวันออกและโลกตะวันตกได้นะครับและสุดท้ายนะครับก็คือเห็นความสำคัญและประโยชน์ของการศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการติดต่อระหว่างโลกตะวันออกและโลกตะวันตกนะครับที่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์ในดินแดนต่างๆได้ครับ เอาละครับถึงจุดนี้นะฮะนักเรียนนะครับก็จะเห็นว่าในชั่วโมงที่แล้วเนี่ยนะครับเราก็พูดถึงอารยธรรมโรมันใช่ไหมครับซึ่งเป็นอารยธรรมที่ใหญ่นะครับแล้วก็กินอาณาเขตกว้างขวางใหญ่โตมากนะครับมีความเจริญต่างๆนานามากมายนะครับเสร็จแล้วเราก็จะเห็นว่าในการเปลี่ยนแปลงของอารยธรรมโรมันนะครับแล้วก็การดำรงอยู่ของโรมันเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของการติดต่อทางโลกตะวันออกตะวันตกมากมายนะครับผ่านการยึดครองบ้างผ่านการค้าขายบ้างนะครับนั่นแหละครับคือจุดร่วมที่เราน่าสนใจนะครับว่าในโลกยุคโบราณนะครับก็จะมีการพบปะกันระหว่างโลกตะวันออกและโลกตะวันตกนะครับซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับเราไปดูคำถามชวนคิดข้อนี้ก่อนนะครับว่ามีประเด็นที่สำคัญอย่างไรนะครับเอาละครับคำถามนะครับถามว่าถ้ากล่าวถึงอารยธรรมของโลกตะวันออกและโลกตะวันตกนะครับที่ส่งผลต่อประเทศไทย นักเรียนคิดว่ามีสิ่งใดบ้างนะครับที่สะท้อนให้เห็นเด่นชัดที่สุดนะครับเกี่ยวกับโลกตะวันออกโลกตะวันตกที่ส่งผลต่อไทยครับ เอาพูดถึงตะวันตกกันก่อนแล้วกันนะครับตะวันตกเนี่ยเราเห็นอะไรบ้าง ชัดเจนนะครับปัจจุบันก็จะพบเยอะนะครับเพราะว่าความเป็นตะวันตกเนี่ยก็จะมาคู่กับความสากลใช่ไหมเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเครื่องมือเครื่องใช้นี่ชัดเจนแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นชัดๆมากเลยก็คือเรื่องของการเมืองการปกครองนะครับอย่างเช่นแนวคิดของประชาธิปไตยสิทธิเสรีภาพอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็พัฒนาแล้วก็ได้รับมาจากตะวันตกนั่นเองนะครับส่วนตะวันออกล่ะครับตะวันออกจะอยู่ในเรื่องของธรรมเนียมประเพณีของไทยนะครับแต่ตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของความกตัญญูนะครับต่อบรรพบุรุษนะครับก็อาจจะมาเรื่องของทางประเทศจีนใช่ไหมครับหรือเรื่องของศาสนาพุทธที่มาทางประเทศอินเดียอันนี้ก็เป็นโลกตะวันออกอันนี้สังเกตนะครับว่า ในประเทศต่างๆของโลกเนี่ยนะครับก็จะมีแนวคิดของตะวันตกและตะวันออกเนี่ยส่งผลกระทบอยู่ในหลายๆประเทศด้วยกันนะครับในหลายแบบด้วยกันนะครับ อีกสักคำถามหนึ่งแล้วกันนะฮะอีกสักคำถามหนึ่งแล้วกันนะครับถามว่านักเรียนคิดว่าการติดต่อกันระหว่างโลกตะวันออกและโลกตะวันตกเนี่ยนะฮะก่อให้เกิดผลดีหรือไม่เพราะอะไรครับ แน่นอนที่สุดผลดีอยู่แล้วใช่ไหมแต่ดียังไง ไม่พูดดีกว่านะครับเก็บไว้ให้คาใจนะครับเอาละครับวันนี้แหละครับเรื่องนี้ประเด็นนี้แหละครับที่เราจะศึกษากันเนาะนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการพบกันระหว่างโลกตะวันออกและโลกตะวันตกในสมัยโบราณนะเขามีแนวทางยังไงเขามีปัจจัยอะไรส่งเสริมกันเรื่องอะไรบ้างนะครับเป็นคำถามแล้วก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ก่อนจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนักเรียนก็ต้องมีข้อมูลซะก่อนเนาะเอางี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวครูให้เวลาสัก10นาทีนะครับนักเรียนก็ไปศึกษาและรวบรวมข้อมูลนะครับจดสาระสำคัญมาเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในประเด็นต่างๆกันนะครับ นะครับแหล่งการเรียนรู้ที่สามารถเข้าถึงได้นะครับก็อย่างเช่นหนังสือเรียนนะครับหรือว่าเป็นเว็บไซต์ที่น่าสนใจแล้วก็น่าเชื่อถือนั่นเองนะครับเอาละครับพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วจับเวลา10นาทีครับ โอเคครับครบ10นาทีแล้วนะฮะทีนี้เราก็มาดูกันหน่อยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการติดต่อพบปะกันระหว่างโลกตะวันออกโลกตะวันตกเนี่ยนะครับเกิดผลดีแน่ๆใช่ไหมครับเราเข้าใจกันดีเนาะแต่ว่าดีอย่างไรเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็การพบปะติดต่อกันเหล่านั้นเนี่ยนะครับเกิดผลกระทบอย่างไรบ้าง ต่อชีวิตเรานะครับอันนั้นเราอาจจะต้องมองเข้าไปให้ลึกนะครับแล้วก็ลองไปดูถึงปัจจัยที่ส่งเสริมตัวนั้นด้วยนะครับพร้อมหรือยังฮะถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยนะครับกับคำถามข้อแรกครับ เพราะเหตุใดนะครับโลกตะวันออกกับโลกตะวันตกจึงมีการติดต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับ ดินแดนที่อยู่ห่างไกลกันเนาะแล้วโลกในสมัยอดีตนะครับโลกโบราณเนี่ยนะครับมันก็อาจจะแบบรู้สึกห่างไกลกันเทคโนโลยีก็ไม่เยอะแต่การติดต่อกลับมีขึ้นเพราะอะไรครับ ประเด็นแรกเลยก็คือเรื่องของการขยายดินแดนใช่ไหมครับอย่างเช่นโรมันเนี่ยก็มีการรบมีการ รบแล้วก็ขยายอาณาเขตอิทธิพลไปยังดินแดนรอบๆทะเลเมดิเตอร์เรเนียนอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจเนาะมีอะไรครับนอกจากความต้องการดินแดนแล้วอาจจะเป็นเรื่องของความต้องการสินค้าที่ตัวเองไม่มีเนาะเช่นการติดต่อค้าขายกันอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้ฉะนั้นอันนี้น่าสนใจมากก็คือพยายามหาอิทธิพลหาทรัพยากรหรือว่าหาสิ่งที่ตัวเองกำลังขาดอยู่นั่นเองนะครับก็จะเป็นเหตุผลที่สำคัญในการมีการติดต่อกันนั่นเอง นะครับอีกสักคำถามหนึ่งแล้วกันนะฮะ นักเรียนคิดว่าปัจจัยใดบ้างครับที่ส่งผลให้โลกตะวันออกกับโลกตะวันตกเนี่ยนะครับมีการติดต่อกันตั้งแต่สมัยโบราณอะไรบ้างครับ มีคนบอกมาแล้วการค้าเยี่ยมมากครับการค้านี่ชัดเจนอันนี้บอกสงครามสงครามใช่ครับทำสงครามเพราะอะไรครับเพราะต้องการดินแดนเพิ่มเยี่ยมมากครับมีอะไรอีกฮะ เรื่องศาสนาความเชื่อครับโอ้สุดยอดเลยครับนั่นแหละครับคือประเด็นสำคัญที่ทำให้เกิดการติดต่อกันระหว่างโลกตะวันออกและโลกตะวันตกนะครับซึ่งเราสามารถสรุปได้อยู่นะครับเป็นทั้งหมด3ประเด็นได้แก่ประเด็นแรกคือเรื่องการค้าครับ ใช่ไหมฮะเพราะว่าเราต้องการสินค้าจากที่ต่างๆนานามากมายนะครับประเด็นที่2การขยายดินแดนเช่นการรบการทำสงครามนะครับแล้วก็เรื่องของการเผยแผ่ศาสนานั่นเองนะครับอันนี้3ประเด็นครบถ้วนนะครับทีนี้เราลองไปดูประเด็นแรกกันก่อนนะครับก็คือเรื่องของการค้านะครับการค้าเนี่ยนะครับเราก็พบว่านะครับซูเมเรียนเนี่ยนะครับในสมัยเมโสโปเตเมียเนี่ยนะครับมีการค้ากับดินแดนอื่นตั้งแต่ 3,000 ปีก่อนคริสตกาลละนะครับบวกพศนี้ 2,000 กว่าก็ประมาณ 5,000 กว่าปีละที่ผ่านมานะครับนอกจากนี้นะครับอียิปต์นะครับก็ยังมีการค้าขายกับดินแดนอื่นตั้งแต่ 4,000 กว่าปีมาแล้วนะครับ ลุ่มน้ำสินธุก็คืออินเดียนะครับบริเวณเอเชียใต้เนี่ยนะครับก็จะมีการค้าขายกับเมโสโปเตเมียแล้วก็จีนนะครับถ้าจีนล่ะครับจีนเนี่ยแม้จะเป็นประเทศที่ปิดตัวเองกับชุมชนภายนอกนะครับแต่ก็ยังพบร่องรอยการค้าขายตั้งแต่ต้นคริสตกาลนะครับและแน่นอนที่สุดกรีกโรมันเนี่ยนะครับค้าขายกับตะวันออกตั้งแต่เริ่มแรกของอารยธรรมเลยทีเดียวนะครับทั้งกรีกและโรมันเองนะครับสังเกตว่าการค้าเนี่ยก็มีกันมามากมายหลากหลายพันปีมาแล้วนะครับ ทีนี้การขยายตัวของการค้าเนี่ยเกิดจากอะไรบ้างประเด็นแรกนะครับก็เรื่องของการขยายตัวของชุมชนเมืองใหญ่เมืองมันใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับความต้องการก็มากขึ้นการค้าก็เพิ่มมากขึ้นอันนี้ประเด็นที่1นะครับประเด็นที่2คือความสามารถในการผลิตสินค้าเมื่อเราสามารถมีความเชี่ยวชาญในการผลิตอะไรได้ก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ดีกว่าที่อื่นน่ะก็ย่อมเป็นที่ต้องการใช่ไหมครับฉะนั้นก็จะต้องมีการแลกเปลี่ยนสินค้าซึ่งกันและกันเช่นเดียวกันครับในบางที่สิ่งที่เราต้องการเนี่ยอาจจะไม่มีในพื้นที่เราก็ต้องแลกเปลี่ยนแล้วก็ค้าขายเช่นเครื่องเทศนะครับในกรีกโรมันเนี่ยมีความจำเป็นอย่างมากแต่ว่าภูมิอากาศแล้วก็ภูมิประเทศเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมในการเพาะปลูกก็เลยจำเป็นต้องการจากอินเดียแล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อมานะครับก็คือความก้าวหน้าของการเดินเรือนะครับเทคโนโลยีการเดินเรือเนี่ยนะครับมีความก้าวหน้ามากๆเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นการต่อเรือที่มีขนาดคนจุ500คนได้ในต่อ1ลำนะก็ทำให้การเดินทางไปได้ไกลใช่ไหมครับแล้วก็มีความทนทานไปได้ไกลขึ้นกว่าแต่ก่อนใช่ไหมครับ ต่อมานะครับก็คือการประดิษฐ์เทคโนโลยีนี่แหละนะครับประดิษฐ์อย่างเช่นอะไรครับเข็มทิศอย่างเงี้ยมีเข็มทิศขึ้นมา มหาสมุทรที่เคว้งคว้างก็มีทิศให้เราสามารถเดินเรือตามนั้นได้ใช่ไหมครับประกอบกับแผนที่อันนี้ก็ไปได้นะครับและสุดท้ายนะครับก็คือความต้องการบริโภคสินค้าเมื่อมีความต้องการก็มีพ่อค้าที่จะหาของเหล่านั้นมาสนองให้นะครับอันนี้ก็คือปัจจัยที่มีผลต่อการขยายตัวด้านการค้านั่นเองนะครับ ทีนี้มาถึงคำถามข้อนี้ครับถามว่าการทำการค้าก่อให้เกิดผลดีต่อพ่อค้าและดินแดนเมืองท่าสำคัญอย่างไรบ้าง พ่อค้าและดินแดนบริเวณนั้นที่เป็นเมืองท่า แน่นอนที่สุดนะครับการค้าเนี่ยพ่อค้าเลยชอบแน่ๆเพราะพ่อค้าได้กำไรใช่ไหมฮะอันนี้ชัดเจนมากแล้วหลายๆ ครั้งนะครับพ่อค้าก็เอาเงินไปในการพัฒนาต่างๆนานาเช่นในสมัยของยุคเรเนซองส์ใช่ไหมครับมีการค้าขายของพ่อค้าในประเทศอิตาลีเนาะก็เอาเงินที่ได้เนี่ยนะครับกำไรที่ได้เนี่ยไปพัฒนาศิลปะ สร้างเมืองให้น่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับและแน่นอนที่สุดครับเมืองได้อะไรเมืองท่าสำคัญสำคัญนะครับก็จะมีการพัฒนาแล้วก็มีการหมุนเวียนของเศรษฐกิจที่ดีขึ้นซึ่งการหมุนเวียนเหล่านั้นเนี่ยนะครับก็จะถูกนำมาพัฒนาให้เมืองนั้นเนี่ยน่าอยู่แล้วก็มีคนเข้ามาอยู่อาศัยมากขึ้นหนาแน่นขึ้นแล้วก็มี สภาพความเป็นเมืองนะครับแล้วก็มีศิลปวัฒนธรรมต่างๆเพิ่มตามขึ้นมาด้วยนะครับฉะนั้นเราเห็นได้ชัดนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับเมืองที่สำคัญสำคัญของโลกหลายๆเมืองก็เป็นเมืองท่าการค้าขายมาก่อน ยกตัวอย่างเช่นก็อย่างเช่นกรุงเทพหรืออยุธยาของเราก็เช่นกันนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็เป็นเมืองใหญ่ที่มีความเจริญจากการค้าขายเช่นเดียวกันนะครับ อีกสักคำถามหนึ่งแล้วกันนะครับถามว่าสินค้าสำคัญที่มีการค้าขายกันเนี่ยนะครับมีสินค้าประเภทใดบ้างครับ แล้วมีความสำคัญอย่างไรครับของสินค้าประเภทนั้นนะครับ แน่นอนที่สุดนะครับประเด็นที่1เลยสินค้าที่มีการค้าขายกันต้องเป็นสินค้าที่มีความต้องการสูงใช่ไหม ความต้องการสูงเนี่ยก็คือว่าบริเวณที่ซื้อเนี่ยจะต้องหาสินค้าชนิดนั้นไม่ได้ใช่ไหมก็เลยต้องนำเข้าเนาะเช่น ในเครื่องเทศอย่างเงี้ยปลูกได้ในเขตร้อนอย่างเงี้ยนะครับแล้วกรีกโรมันต้องการเนี่ยแต่ก็อาจจะปลูกได้ไม่ดีเนาะฉะนั้นก็ต้องนำเข้าจากอินเดียหรือว่าเซาท์อีสเอเชียที่ปลูกได้ดีกว่า หรืออย่างหนังสัตว์ของป่าต่างๆนานาก็ต้องอาศัยบริเวณที่มีสัตว์ป่าเหล่านั้นใช่ไหมครับหรือว่าแน่นอนที่สุดนะครับว่าสินค้าที่มีการค้าขายก็ต้องเป็นสินค้าที่ประเทศที่เขาเอามาขายเนี่ยเขาสามารถผลิตได้ในปริมาณที่มากถูกต้องไหมครับฉะนั้นเนี่ยนี่คือความสำคัญของมันและแน่นอนที่สุดนะครับความสำคัญเหล่านั้นเนี่ยนะครับก็นำมาซึ่งของมูลค่าแล้วก็การที่เป็นที่ต้องการของคนในพื้นที่พื้นที่หนึ่งนะครับที่ต้องการจะซื้อสินค้าเหล่านั้นนั่นเองนะครับทีนี้ลองไปดูกันหน่อยนะครับว่าสินค้าสำคัญในสมัยโบราณมีอะไรบ้างแล้วกันเนาะ นะครับสินค้าสำคัญที่มีการค้าขายในสมัยโบราณนะครับเราพบว่าถ้าเป็นเรื่องของเมโสโปเตเมียเนี่ยนะครับสินค้าที่สำคัญก็จะเป็นข้าวฟ่างแร่เงินไม้อัญมณีแล้วก็ผ้าแล้วก็ผ้าขนสัตว์สังเกตไหมครับว่ามีทั้งเรื่องของเกษตรกรรมนะครับมีทั้งของป่าแล้วก็มีทั้งแร่ธาตุแล้วก็ หัตถกรรมในเบื้องต้นนะครับหรือว่าอุตสาหกรรมนั่นเองนะครับมีนะครับถ้าเป็นอียิปต์ล่ะครับข้าวสาลีครับ ผ้าลินินเครื่องแก้วทองคำน้ำหอมอันนี้ก็จะเจอจาก เป็นที่ต้องการของจากอียิปต์นะครับ ลุ่มน้ำสินธุต้องการอะไรครับลุ่มน้ำสินธุสินค้าที่สำคัญเนี่ยนะครับก็จะเป็นพวกเครื่องเทศผ้าฝ้ายเครื่องปั้นดินเผานะครับจีนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสินค้าที่ฟุ่มเฟือยหน่อยที่ขึ้นชื่อก็คือผ้าไหมกับหยกนั่นเองนะครับและสุดท้ายครับกรีกโรมันเนี่ยนะครับเรานึกถึงนี่เลยครับน้ำมันมะกอกเหล้าองุ่นแล้วก็เครื่องปั้นดินเผานะครับก็จะเป็นสินค้าส่งออกจากกรีกและโรมันที่สำคัญนั่นเองนะครับเป็นไงฮะเราเห็นสินค้าแล้วก็สังเกตว่ามีทั้งหัตถกรรมเบื้องต้นใช่ไหมครับงานฝีมือเนาะแล้วก็เป็นเรื่องของพืชที่เพาะปลูกได้ณบริเวณนั้นนั่นเองนะครับ มาอีกสักหนึ่งคำถามครับคำถามชวนคิดข้อนี้นะครับถามว่าการค้าระหว่างโลกตะวันออกกับโลกตะวันตกนะครับทำให้ดินแดนต่างๆของโลกเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับเปลี่ยนแปลงยังไงฮะแน่นอนเจริญขึ้น อันนี้ประเด็นแรกเลยเจริญขึ้นมีคนตอบมาด้วยนะครับเกิดการยึดครองดินแดนเยี่ยมมากครับการค้ามันทำให้เกิดการยึดครองดินแดนได้ยังไงนะน่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกครับอันนี้ก็คือเกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอ๋อใช่เลยครับสุดยอดนะครับเพราะว่าการค้าขายก็ต้องเจอพ่อค้าพ่อค้าก็มีวัฒนธรรมมาแลกเปลี่ยนกันเยี่ยมมากครับจะเห็นได้ว่าที่นักเรียนตอบมานี่ครับเข้าประเด็นหมดเลยแล้วจะสังเกตได้ว่าการค้าขายเนี่ยก็นำไปสู่เรื่องนึงที่นักเรียนตอบมาคือเรื่องการยึดครองและทำสงครามได้คือการขยายดินแดนนั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ย การค้าขายก็นำไปสู่การขยายดินแดนได้เช่นกันฉะนั้นคำถามข้อนี้ครับถามว่านักเรียนคิดว่าเพราะเหตุใดนะครับการขยายดินแดนจึงเป็นเรื่องสำคัญในสมัยโบราณครับ เมื่อกี้เราบอกการค้านำมาสู่การขยายดินแดนได้ใช่ไหม ทำไมจึงสำคัญเพราะอะไรครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราค้าขายกันมันก็ต้องมีราคามีกำไรมีอะไรที่เรากำหนดไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าการค้าขายก็ต้องผ่านพ่อค้าและลูกค้าตกลงกันใช่ไหมครับบ่อยครั้งนะครับที่เราอยากได้ของสิ่งนึงเรารู้สึกว่ามันแพงเกินไป ทำไงดีครับอ้าวก็เป็นเจ้าของกิจการนั้นซะเลยสิใช่ไหมครับฉะนั้น ในอดีตนะครับหรือในสมัยโบราณเนี่ยนะครับการที่ครอบครองดินแดนได้ก็หมายถึงว่าการไปมีอิทธิพลเหนือดินแดนนั้นนะครับก็นำมาซึ่งทรัพยากรราคาแล้วก็สิ่งต่างๆที่ต้องการได้เช่นกันสังเกตนะครับว่ามันก็นำไปสู่การขยายดินแดนได้เหมือนกันนะครับฉะนั้นการขยายดินแดนจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเพราะหมายถึงทรัพยากรซึ่งทั้งธรรมชาติแล้วก็บุคคลนะครับที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อีกสักหนึ่งคำถามครับถามว่า สาเหตุสำคัญที่ทำให้ชาวตะวันตกและชาวตะวันออกนะครับต้องการขยายดินแดนไปยังดินแดนอื่นๆเนี่ยเพราะอะไรครับสาเหตุสำคัญคืออะไรครับแน่นอนต้องการทรัพยากรมีอะไรอีกไหมฮะ กำลังคนถูกต้องครับมีอะไรไหมครับ ก็คือเรื่องของการต้องการอาหารใช่เลยครับความอยู่รอดเป็นวัฒนธรรมใช่ครับอย่างเผ่ามองโกเนี่ยครับก็ขยายดินแดนไปเรื่อยๆเนาะเพราะอะไรครับเพราะเป็นวัฒนธรรมบนหลังม้าเขาไม่ค่อยนิยมในการตั้งเมืองเป็นหลักแหล่งนะครับเขาขยายอิทธิพลไปเรื่อยๆใช่ครับ ฉะนั้นจากที่นักเรียนตอบมานี่เข้าหมดเลยลองไปดูกันหน่อยแล้วกันนะครับเรื่องการขยายดินแดนเนาะ การขยายดินแดนนะครับสาเหตุหลักๆประเด็นแรกคือการขยายอำนาจการปกครองนะครับยกตัวอย่างเช่นโรมันนะครับขยายอำนาจรอบๆทะเลเมดิเตอร์เรเนียนหรืออย่างเผ่าอนารยชนเร่ร่อนจากเอเชียก็มีอิทธิพลเหนือทะเลดำนะครับก็คือเผ่าฮั่นนะครับเผ่าฮั่นนั่นเองนะครับก็มีอิทธิพลเหนือทะเลดำด้วยหรือจะเป็นเรื่องของการขยายดินแดนของชาวมุสลิมนะครับซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับชาวมุสลิมเนี่ย ก็มีการขยายดินแดนไปเรื่อยๆผ่านทางการค้าและการสงครามนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการขยายดินแดนของตะวันตกนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับว่าตะวันตกก็จะเด่นชัดด้านการขยายดินแดนมากกว่าด้านตะวันออกนั่นเองนะครับก็หมายถึงการขยายดินแดนของอาณาจักรโรมันผ่านการรบแล้วก็ผ่านการยึดครองต่างๆนานานะครับนอกจากนี้นะครับคนที่สำคัญอีกคนหนึ่งก็คือพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชนะครับซึ่งเป็นกษัตริย์ของกรีกเหมือนกันนะครับเมืองปรัสเซียนะครับก็นำเข้ามายึดครองนะครับบริเวณของเปอร์เซียอียิปต์แล้วก็ลุ่มน้ำสินธุนะครับก็ได้ชื่อว่าเป็นกษัตริย์นักรบที่เก่งกาจทีเดียวเชียวนะครับจากสาเหตุดังกล่าวนะครับก็นำไปสู่การขยายดินแดนนะครับที่เราได้ศึกษากันนั่นเองนะครับจะสังเกตได้ว่าการขยายดินแดนเนี่ยนะครับอาจจะมาจาก2ประเภทคือขยายแบบอำนาจการปกครองก็ได้หรือจะมาจากการขยายดินแดนโดยเรื่องของการทำสงครามก็ได้นะครับ คำถามต่อไปนี้นะครับเราจะถามนักเรียนว่านะครับการขยายอิทธิพลไปปกครองหรือรุกรานพื้นที่อื่นๆนะครับของชาวตะวันออกและชาวตะวันตกเนี่ยนะครับเกิดผลกระทบอย่างไรบ้างครับ แน่นอนที่สุดนี่นะครับถ้าเกิดสมมติว่ามีใครมายึดครองเรานะครับหรือเราไปยึดครองใครเนี่ยอย่างแรกเลยเราก็ต้องกำหนดให้เขาเนี่ยเหมือนเราให้มากที่สุดใช่ไหมครับถ้าเราไปยึดครองเขาเนาะเช่นถ้าเกิดโรมันไปยึดครองที่ไหนเนี่ยนะครับก็ต้องให้ใช้กฎหมายโรมันถูกต้องไหมครับ ประเพณีโรมันใช่ไหมครับแล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีคิดของพื้นที่ต่างๆเหล่านั้นด้วยถูกต้องไหมครับอันนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับก็มีผลกระทบเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพสังคมวัฒนธรรมแน่ๆนะครับแล้วก็อาจจะมีความเชื่อบางความเชื่อที่เพิ่มพูนเข้ามาด้วยนะครับหรือยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการความเชื่อเรื่องศาสนาที่มุสลิมไปยึดครองอย่างเงี้ยก็จะมีการเผยแผ่ศาสนาเพิ่มเติมมาด้วยใช่ไหมครับ นั่นแหละครับคือเหตุผลว่า เหตุผลหนึ่งนะครับที่เป็นผลของการขยายอิทธิพลของดินแดนต่างๆก็คือเรื่องของการเผยแผ่ศาสนานั่นเองนะครับ ทีนี้จากคำถามจากเรื่องการเผยแผ่ศาสนานะครับเรามาดูคำถามนี้กันหน่อยนะฮะ นักเรียนครับเพราะเหตุใดนะครับศาสนาจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลให้โลกตะวันออกกับโลกตะวันตกต้องมีการติดต่อกันครับ เพราะอะไร ถ้าเราเทียบกับปัจจุบันเนาะก็จะพบว่าในศาสนาอิสลามเนี่ยเขาบอกชัดเจนเลยนะครับว่าในชีวิตหนึ่งนะครับก็ต้องมายังนครเมกกะให้ได้ใช่ไหมครับของความเป็นมุสลิมเนาะ ใช่ไหมครับหรืออย่างในสงครามครูเสดเนี่ยนะครับจุดเบื้องต้นเนี่ยมันก็เกิดมาจากการที่ชาวคริสต์นะครับต้องการที่จะไปแสวงบุญณเยรูซาเล็มซึ่งถูกปกครองโดยมุสลิมด้วยเช่นกัน นะครับฉะนั้นจึงสังเกตได้นะครับว่าศาสนาก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่และการติดต่อกันของคนในพื้นที่ต่างๆด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าศาสนาก็ต้องการให้คนที่นับถือและมีความเชื่อเหมือนกันได้พบเจอกันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราลองมาดูเรื่องของปัจจัยเกี่ยวกับเรื่องศาสนากันหน่อยนะครับว่าการเผยแผ่ศาสนาเนี่ยนะครับมีผลต่อโลกตะวันออกและโลกตะวันตกยังไงก่อนอื่นเลยนะครับก็คงจะมีศาสนาที่เราจะยกตัวอย่างอยู่2ศาสนานะครับที่มีการเผยแผ่ไปทั่วโลกนะครับก็คือคริสต์และอิสลามนั่นเองนะครับเริ่มที่คริสต์ก่อน คริสเตียนนะครับเป็นศาสนาที่เกิดในปาเลสไตน์นะครับแล้วแน่นอนที่สุดก็ขยายตัวบริเวณนั้นนะครับบริเวณเอเชียไมเนอร์นะครับแล้วก็บริเวณรอบๆทะเลเมดิเตอร์เรเนียนจนสุดท้ายเนี่ยเข้าไปอยู่ในอาณาจักรของโรมันนะครับ แต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือว่าในเริ่มแรกเนี่ยนะครับผู้ที่เผยแผ่ศาสนาก็คือพระเยซูเนี่ยนะครับก็เหมือนกับไม่ได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองของโรมันนะครับแต่ว่าประชาชนเนี่ยทั่วไปเนี่ยยินดีมากนะครับกับศาสนานี้นะครับสุดท้ายก็โดนตรึงกางเขนตายไปนะครับแล้วก็เหตุการณ์ก็ผันเปลี่ยนแปลงไปนะครับว่าโรมันก็ เริ่มที่จะยอมรับศาสนาคริสต์ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็กลายเป็นศาสนาหลักของโรมันในที่สุดนะครับทั้งตะวันตกนะครับมีโรมันนิกายโรมันคาทอลิกใช่ไหมครับแล้วจบจนเมื่อโรมันเนี่ยนะครับแยกตัวจากตะวันตกนะครับไปเป็นโรมันตะวันออกที่นครอิสตันบูลเนี่ยนะครับ เป็นกรุงคอนสแตนติโนเปิลเนี่ยนะครับก็รับศาสนาคริสต์ไปด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าเปลี่ยนนิกายนะครับเป็นนิกายกรีกออร์โธดอกซ์นั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยศาสนาคริสต์ก็มีการเคลื่อนที่ตามอิทธิพลของอาณาจักรโรมันตามนี้นะครับ อีกศาสนาหนึ่งที่น่าสนใจคือศาสนาอิสลามนะครับศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับก็เกิดขึ้นหลังจากศาสนาคริสต์นะครับประมาณต้นคริสตศตวรรษที่7นะครับแล้วก็ขยายตัวดินแดนต่างๆในบริเวณอาหรับนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วอาจจะผ่านทางการทำสงครามขยายดินแดนนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับอิสลามเนี่ยนะครับพอเข้าไปมีบทบาทนะครับเขาก็จะมีบทบาทตั้งแต่เรื่องของการปกครองไปจนถึงศิลปวัฒนธรรมเลยรวมถึงศาสนาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับในคริสตศตวรรษที่8ถึง11เนี่ยนะครับก็จะเป็นยุคทองมากเลยเป็นช่วงที่อิสลามเนี่ยนะครับอารยธรรมอิสลามเนี่ยเจริญรุ่งเรืองสูงสุดนะครับทั้งตะวันออกและตะวันตกนะครับสังเกตได้จากการที่ ภายหลังเนี่ยนะครับก็ อาณาจักรออตโตมันเนี่ยนะครับก็คือออตโตมันเติร์กนะครับซึ่งนับถืออิสลามก็สามารถยึดครองกรุงคอนสแตนติโนเปิลได้นะครับแล้วกลายเป็นประเทศตุรกีในปัจจุบันนะครับก็จะสังเกตได้ว่านี่คือความยิ่งใหญ่และความรุ่งเรืองของอิสลามเช่นเดียวกันนะครับ จากเรื่องของศาสนานะครับก็มาสู่สักคำถามหนึ่งนะครับว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเรารู้แล้วล่ะครับว่าทั้งการค้าการขยายดินแดนรวมไปถึงเรื่องของศาสนาเนี่ยนะครับเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดการติดต่อพบปะกันระหว่างตะวันออกและตะวันตกคำถามก็คือว่า โลกตะวันออกและโลกตะวันตกเนี่ยเขาใช้เส้นทางใดในการติดต่อเจอกันครับ ถ้าเป็นเดี๋ยวนี้ก็ง่ายใช่ไหมครับส่งอีเมลผ่านอินเทอร์เน็ตก็ได้แต่สมัยก่อนนี่คงไม่มีเนาะใช้เส้นทางไหนแน่นอนที่สุดต้องเดินทางหากันนะครับ ใช้เส้นทางบกมีเส้นทางบกด้วยนะครับแล้วก็หลักๆก็เป็นเส้นทางอะไรครับทางทะเลยอดเยี่ยมมากครับก็คือทั้งทางบกและทางทะเลแต่ว่าแน่นอนที่สุดว่าก็เป็นการติดต่อกันอย่างเป็นทางการแล้วก็ใช้ระยะเวลานานพอสมควรเนาะในการพูดเจอกันนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีก็ไม่ได้เจริญเหมือนสมัยนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยเส้นทางที่ใช้ติดต่อกันเนี่ยมี2เส้นทางครับคือทางบกและทางทะเลนั่นเองนะครับ ทางบกก่อนละกันนะครับทางบกเนี่ยนะครับต้องยอมรับเลยนะครับว่าเป็นทางที่ไม่ค่อยคุ้นชินนับกับเราเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเส้นทางทางบกเนี่ยนะครับมักเป็นเส้นทางสั้นๆจากเมืองนึงไปเมืองหนึ่งนะไม่มีเส้นทางสายยาวนะครับแล้วการสร้างเนี่ยก็แล้วแต่เทคโนโลยีหรือว่าเทคนิคของแต่ละอารยธรรมนะครับว่าจะสร้างอย่างไรก็ตามแต่พอพูดถึงทางบกเนี่ยนะครับถนนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คงได้ยินคำนี้นะครับว่าถนนทุกสายมุ่งสู่โรมันนะครับคำกล่าวนี้นะครับเป็นมีอยู่2นัยยะด้วยกันนัยยะแรกคือโรมันยิ่งใหญ่มากจนทุกที่เนี่ยมุ่งสู่จุดเดียวกันคือโรมซึ่งเป็นศูนย์กลางความเจริญประเด็นที่2ครับก็คือถนนทุกสายมุ่งสู่โรมันเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถนนที่ทำโดยของอาณาจักรโรมันเนี่ย แข็งแรงจริงๆเลยครับแล้วก็ยังอยู่ได้จนถึงปัจจุบันใช้การได้ดีอยู่นะครับจากภาพที่นักเรียนเห็นนะครับก็เป็นถนนที่มีความแข็งแรงมากนะครับมีการใช้หินใช้ ดินนะครับอัดกันเป็นหลายท่อนะครับแล้วก็มีความคงทนมากๆปัจจุบันก็ยังคงเห็นอยู่ในประเทศอิตาลีนะครับอันนี้ก็คือถนนทุกสายมุ่งสู่กรุงโรมนะครับ อีกเส้นหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือเส้นของเส้นทางสายไหมนะฮะก็คือเส้นทางที่เชื่อมต่อระหว่างจีนไปยังอาณาจักรโรมันนะครับผ่านแต่ทีนี้เส้นทางนี้นะครับก็เป็นเส้นทางที่ทุรกันดารนิดนึงนะครับเพราะต้องผ่านทั้งที่สูงเทือกเขาแล้วก็เรื่องของทะเลทรายด้วยนะครับก็เป็นเส้นทางบกที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับเอาละครับนี่คือเส้นทางบกเนาะจะสังเกตว่าเส้นทางบกก็ไม่ค่อยน่าตื่นตาตื่นใจเท่าไหร่เนาะก็ยังดูว่ารู้ว่ามีแหละนะครับทีนี้แต่เส้นทางที่เราพบเจอบ่อยสุดก็เป็นเส้นทางทางทะเลครับทางทะเลเนี่ยต้องอธิบายก่อนนะครับว่าคนที่สามารถเดินทางทางทะเลได้ก่อนในแรกๆนะครับที่สร้างความเจริญได้เนี่ยเขาก็เดินทางกันได้หมดแล้วครับแต่ว่าฟินิเซียนเนี่ยนะครับในเมโสโปเตเมียเนี่ยเป็นชาติแรกๆเลยที่ต่อเรือขนาดใหญ่ได้แล้วก็บรรทุกสินค้าได้จำนวนมากนะครับฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าการเดินทางไปที่ไกลๆขนสินค้าเยอะๆเนี่ยก็ฟินิเซียนหรือเมโสโปเตเมียเนี่ยเป็นพวกแรกๆเลยนะครับนอกจากนี้นะครับการเดินเรือเนี่ยยังเพิ่มเติมไปอีกครับเมื่ออะไรครับเมื่อจีนเนี่ยสามารถประดิษฐ์เข็มทิศได้นอกจากนี้นะครับยังต่อเรือที่มีขนาดใหญ่นะครับเป็นเรือสำเภานะครับแล่นในทะเลได้แล้วก็สามารถบรรทุกคนได้กว่า500คนนะครับฉะนั้นการเดินเรือก็ไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นนะครับก็เลยมีแนวความคิดแล้วก็มีบันทึกว่าชาวจีนเนี่ยนะครับในสมัยราชวงศ์เหมิงเนี่ยนะครับหรือหมิงที่เราคุ้นชินเนี่ยนะฮะก็มีการส่งกองเรือออกไปสำรวจโลกนะครับก็อย่างเช่นคนที่เป็นหัวหน้ากองเรือก็คือขันทีเจิ้งเหอนะครับก็ไปทั่วทั้งมุมโลกเลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้นะครับนอกจากจีนจะไปได้ไกลแล้วนะครับทางยุโรปก็ไม่แพ้กันนะครับนักเดินเรือเนี่ยอาศัยเข็มทิศจากจีนนะครับแล้วก็เทคโนโลยีต่อเรือที่เพิ่มขึ้นก็เดินทางไปยังที่ห่างไกลได้มากขึ้นนะครับก็ยังไปได้หลายที่เลยทีเดียวนะครับอย่างนี้ที่เราเห็นนะครับอย่างภาพที่นักเรียนเห็นนะครับก็เป็นภาพสลักเรือสินค้าในของชาวซูเมเรียนซึ่งสังเกตดูนะครับว่าก็เป็นเรือที่ลำใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วน่าจะจุสินค้าได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ถึงจุดนี้ครับมีอีกสักหนึ่งคำถามครับอยากทราบว่าเส้นทางการติดต่อของชาวตะวันออกและชาวตะวันตกนะครับในสมัยโบราณเนี่ยสร้างประโยชน์ให้แก่โลกปัจจุบันอย่างไรบ้างครับ ดูเหมือนจะ ก็เดินทางค้าขายได้ไงแต่มันมีมากกว่านั้นครับนักเรียน หนึ่งเลยนะครับแน่นอนการเดินทางระหว่างที่ต่างๆในโลกเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนนะครับประเด็นที่2เลยต้องไม่ลืมนะครับว่าโลกเนี่ยแผนที่โลกที่ปัจจุบันเนี่ยนะครับมันมีมาตั้งแต่สมัยอดีตแล้วมันไม่ได้เกิดจากการใช้ดาวเทียมถ่ายเหมือนในปัจจุบันนะแต่เมื่อก่อนมันเกิดจากการเดินเรือแล้วจดบันทึกแล้วก็สร้างเป็นแผนที่ใช่ไหมอันนั้นนี่สำคัญมากครับพื้นที่ต่างๆในโลกมีลักษณะยังไงโลกมีพืชพันธุ์ธรรมชาติยังไงผู้คนยังไงเกิดจากการ บันทึกแล้วก็เกิดจากเส้นทางเดินเรือเหล่านี้แหละนะครับแล้วก็เป็นเส้นทางติดต่อค้าขายแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันนะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับอีกสักหนึ่งคำถามแล้วกันนะครับถามว่า นักเรียนครับการติดต่อกันระหว่างชาวตะวันออกกับชาวตะวันตกเนี่ยนะฮะในสมัยโบราณเนี่ยก่อให้เกิดผลดีต่อประชากรโลกยังไงบ้างครับ มีคนเสนอมาแล้วไม่น่าถามเลยครับอาจารย์ก็ค้าขายระหว่างกันนะครับแลกเปลี่ยนสินค้าเยี่ยมมากนั่นคือประเด็นแรกครับมีอีกอย่างอื่นอีกไหมที่ส่งผลต่อปัจจุบันด้วยมีไหมลองดูซิแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมน่าสนใจครับแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะน่าสนใจมากๆเลยครับมีเรื่องอะไรอีกไหมครับ การค้ายังอยู่ที่การค้าเนาะอ้าวการเมืองด้วยใช่ไหมครับเพราะว่าก็มีการครอบงำอาณานิคมด้วยเยี่ยมมากครับเอางี้ดีกว่าที่เรียนต่อมาเนี่ยมีผลดีที่น่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวครูสรุปประเด็นให้แล้วกันนะครับจากที่พวกเราตอบมาเนี่ยครับพอจะตอบได้ว่าผลดีนะครับแล้วก็ผลของการติดต่อเนี่ยนะครับก็จะมีสามารถบรรจุได้เป็นประเด็นได้3ประเด็นด้วยกันนะครับก็คือการเมืองเศรษฐกิจสังคมนั่นเองนะครับเอาการเมืองก่อนแล้วกันการเมืองเนี่ยนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงด้านเขตแดนครับโรมันใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับโรมันใหญ่ขึ้นมีการอาณานิคมมากขึ้นในสมัยหลังใช่ไหมครับพื้นที่ดินแดนต่างๆมากขึ้นแล้วก็พลเมืองของบริเวณนั้นก็เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเช่น อย่างในโรมันนะครับขยายดินแดนไปได้ไกลมากนะครับรอบๆเมดิเตอร์เรเนียนเลยพอโรมันล่มสลายไปแล้วนะครับสิ่งที่ยังตกทอดของโรมันก็ยังอยู่ในยุโรปนะยกตัวอย่างเช่นกฎหมาย Civil Law ใช่ไหมครับที่เป็นกฎหมายประมวลอักษรนะครับประมวลกฎหมายนะครับลายลักษณ์อักษรนะครับที่พัฒนามาจากกฎหมาย12โต๊ะของโรมันเนี่ยก็ยังเป็นพื้นฐานกฎหมายที่สำคัญของยุโรปแล้วก็ของโลกนะครับ เศรษฐกิจครับก็เกิดการส่งเสริมการบริโภคแล้วก็แลกเปลี่ยนสินค้าทางที่ต่างๆอันนี้ชัดเจนเนาะเราจะสังเกตว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ต่างๆหลักฐานทางโบราณคดีนะครับก็จะมีสินค้าต่างถิ่นต่างแดนนะอยู่ในเมืองเมืองนั้นนะครับอันนี้ก็ชัดเจนมากนะครับสังคมเลยครับใช่ครับการเปลี่ยนแปลงของคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับยกตัวอย่างเช่น มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมครับแลกเปลี่ยนก็อาจจะเช่นอย่างเช่นประเทศไทยเป็นต้นเนาะก็จะมีเรื่องของการแลกเปลี่ยนแนวคิดของจีนศาสนาของอินเดียนะครับประชาธิปไตยของตะวันตกอย่างนี้เป็นต้นก็มีชัดเจนนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการผสมกลมกลืนชาติพันธุ์เนาะอย่างเช่นเรื่องของใน ชาวเผ่าฮั่นใช่ไหมครับของจีนนะครับในสมัยโบราณเนาะก็เวลาที่เขาลุกลามไปที่ไหนได้เขาก็สร้างกลุ่มชนขึ้นมาใหม่เนาะเป็นมีการขยายเผ่าพันธุ์หรือว่าเป็นการเรื่องของการกลมกลืนทางชาติพันธุ์ด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการขยายพรมแดนความรู้คือการมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เทคโนโลยีระหว่างกันสังเกตง่ายๆก็คือว่าเข็มทิศมาจากจีนเนาะแต่ชาวยุโรปเนี่ยสามารถใช้เข็มทิศจากจีนเนี่ยในการเดินเรือได้ครบทั้งโลกเลยทีเดียวเชียวนะครับนั้นจะสังเกตว่าการติดต่อระหว่างกันเนี่ยส่งผลตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยทีเดียว เอาละครับจากที่พูดมาทั้งหมดเราคงจะพอเห็นว่าโลกเนี่ยนะครับมีการติดต่อสื่อสารกันตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็แน่นอนที่สุดว่าผลของการติดต่อกันนั้นๆเนี่ยนะครับก็จะมีปัจจัยผลักดันมากมายทั้งเรื่องการค้าเรื่องการขยายดินแดนหรือแม้กระทั่งศาสนานะครับแล้วก็เส้นทางต่างๆเนี่ยก็ยังคงเห็นในปัจจุบันนะครับและเกิดผลกระทบต่างๆมากมายเลยทีเดียว ไอเดียล้นเหลือใช่ไหมครับเกิดแนวคิดอะไรบางอย่างใช่ไหมงั้นมาปลดปล่อยแนวคิดกันครับ ผ่านกิจกรรมชวนทำนะครับกิจกรรมชวนทำวันนี้ชื่อว่าความงดงามที่หลงเหลืออยู่ความงดงามที่หลงเหลืออยู่นะครับนักเรียนครับนักเรียนสืบค้นข้อมูลครับและยกตัวอย่างประเทศที่ได้รับอิทธิพลจากการติดต่อระหว่างโลกตะวันออกและโลกตะวันตกสักหนึ่งประเทศครับ เลือกมาหนึ่งประเทศนะครับที่ได้รับอิทธิพลจากการติดต่อกันระหว่างตะวันออกและตะวันตกนะครับหนึ่งประเทศนะครับเสร็จแล้วศึกษาวิเคราะห์ว่าประเทศดังกล่าวนะครับได้อิทธิพลเรื่องอะไรมา ได้เรื่องอะไรมานะครับแล้วมีผลกระทบต่อประเทศนั้นยังไงครับ นำเสนอให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับแล้วก็เป็นการเผยแพร่ความรู้ให้ทุกคนได้รับรู้เรื่องของความแตกต่างบนโลกนี้นะแล้วก็การ เรียกว่าการผสมผสานทางวัฒนธรรมกันนะครับ นำเสนอในรูปแบบที่นักเรียนสนใจครับไม่ว่าจะเป็นอินโฟกราฟิกวิดีโอคลิปนะครับโปสเตอร์หรืออะไรที่ก็ตามที่นักเรียนมีความสนใจและก็มีความถนัดนะครับแต่ว่าขอร้องอย่างหนึ่งนะครับก็คือช่วยเผยแพร่ลงไปนะครับผ่านสื่อสารออนไลน์ต่างๆนานานะครับทั้ง Twitter Instagram หรือ Facebook นะครับเพื่อให้คนอื่นได้เกิดประเด็นการเรียนรู้ร่วมกันบ้างรวมไปถึงการรับข้อมูลกลับมาเพื่อพัฒนางานของตนเองนะครับรับ feedback หรือข้อเสนอแนะมานั่นเองนะครับ เอาละครับจุดนี้นะครับตั้งแต่เราเรียนรู้มานะครับเราก็พบว่าในโลกโบราณเนี่ยนะครับมีการติดต่อค้าขายกันมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันนะครับผ่านเรื่องของการขยายดินแดนบ้างการค้าขายบ้างเผยแผ่ศาสนาบ้างและแน่นอนที่สุดนะครับว่ามันก็มีผลที่ทำให้โลกใบนี้นะครับมีการผสมกลมกลืนทางวัฒนธรรมกันนะครับแล้วก็เป็นผลผลิตจากโบราณถึงปัจจุบันก็ยัง คงเห็นร่องรอยอยู่นะครับซึ่งนักเรียนก็ได้นำเสนอร่องรอยเหล่านั้นนะครับผ่านทางชิ้นงานที่จะเผยแพร่ไปยังสื่อออนไลน์ต่างๆแล้วนะครับอันนั้นเนี่ยวันนี้นะครับครูก็เชื่อได้ว่าเรื่องของความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการเจอกันระหว่างโลกตะวันออกและโลกตะวันตกรวมไปถึงเรื่องการผสมผสานวัฒนธรรมต่างๆนะครับก็จะสร้างความเข้าใจกับนักเรียนที่มากขึ้นนะครับแล้วก็นักเรียนก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่า ตะวันออกกับตะวันตกเนี่ยสุดท้ายแล้วโลกใบนี้ครับก็เกิดจากองค์ความรู้ที่เกิดการแลกเปลี่ยนกันนั่นแหละครับ เราทุกคนนะครับล้วนเป็นสมาชิกโลกเดียวกันนะครับอันนั้นก็คงจะเห็นภาพดังนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับในเรื่องของการพบเจอกันระหว่างโลกตะวันออกและโลกตะวันตกคงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับคงพอแค่นี้นะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ